คุณเอกฮะช่องเอกมีโปรที่เดือนครับวันนี้ฮะขวามือของเอกเอเวอเรสต์ครับ Sport Pack ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท สวัสดีครับผมคุณเอกฮะช่องเอกมีโปรที่เดือนครับเอกลีนวัฒน์โรจนวิภาตครับ Ford Alist ครับสาขารัตนทิเบศร์นะครับผมวันนี้ฮะขวามือของเอกเอเวอเรสต์ครับ Sport Pack ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับมาพร้อมชุดแต่ง Y นะครับพร้อมกระจังหน้า F O R D Ford พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะครับสังเกตง่ายๆฮะในตัว Sport Pack ก็คือจุดสังเกตที่โดดเด่นก็คือ กระจกหูช้างครับที่มีกล้อง นะครับนี่คือ Everest Sport Pack นะครับผมนะฮะอันนี้คือ เป็นแบบเรียวๆ body เดิมๆไม่แต่งอะไรมากดูสวยดูดันนะครับยังไงเอกรบกวนครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ช่องเอกมีโปรทุกเดือนครับเอกนะครับลีนวัฒน์โรจนวิภาตนะครับ Ford Alist สาขารัตนาธิเบศร์ครับผม